สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นรศ200นะครับผมสร้างที่นะครับวัดช้างให้ ในปีพ.ศ. 2525 นะครับผม องค์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนะครับยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่น สำหรับ รูปหล่อ ลอยองค์หลวงปู่ทวดของวัดช้างให้นะครับ รุ่นรศ200นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะองค์นี้มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ กล่อง เดิมเดิมนะครับมีหมายเลขประจำองค์ด้วยนะครับ2012นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ดูที่กล่องก่อนนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับรุ่นรศ200 8 เมษายน 2525 นะครับ 8 เมษายน พ.ศ. 2525 ก็เป็นพระที่พิธีใหญ่มากๆนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าตรงกับรัตนโกสินทร์ศกนะครับครบ200ปีนะครับ ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับของราชวงศ์จักรีเนี่ยครบรอบ200ปีนะครับ ในปีพ.ศ. 2525 รุ่นนี้นะครับจึงเป็นพระที่พิธีนั้นใหญ่มากๆนะครับผม ใหญ่จริงนะครับ ก็ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดยมี ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์แดนใต้ นั้นนะครับร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับผม พระรุ่นนี้นั้นพิธีใหญ่จริงนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยชาว นครศรีธรรมราชนะครับก็จะนิยมกันนะครับ เพราะว่ารู้ว่านะครับว่า ได้ทราบนะครับว่ามีรายชื่อนะครับของหลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตะวันตกนะครับ ได้ปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ได้ทำการประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับในพิธีนี้ด้วยนะครับ จึงเป็นที่ชื่นชอบของนะครับนักสะสมนะครับผม นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ เมื่อเทียบกับบัวรอบปี 39 นะครับ อันนี้บัวรอบปี 39 เนี่ยก็จะไล่ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเทียบให้ดู อันนี้กล้องเดิมนะครับ สภาพดีนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเล็กกว่า บัวรอบนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ เขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ รูปหล่อร้อยองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวะโลหะ ของ รุ่นรศ200เนี่ยนะครับ จะมีจำนวนการสร้าง 2,525 องค์นะครับ 2,525 องค์นะครับ เท่ากับ จำนวนปีพ.ศ.นะครับผม ก็หมายเลขตอกอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู รูปทรงเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นใบโพธิ์นะครับ ข้างๆก็เป็น เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นบัวฟ้ำบัวหงาย แล้วก็มี หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ รศ200นะครับ ด้านล่างก็จะมีการอุดกิ่งนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดตอกหมายเลข โค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดใบโพนะครับ มีโค้ดช้างแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับ นี่มีโค้ดช้าง โค้ดตัวนี้แล้วก็2012นะครับ กิ่งยังดังนะครับ องค์นี้กิ่งไม่ตายนะครับ กิ่งดังกิ๊ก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 นะครับ คนโบราณเนี่ยที่เขาเล่นพระกิ่งกันเนี่ยนะครับ ก็มีความเชื่อว่านะครับ พระกิ่งเนี่ยแขวนแล้วก็โด่งดังมีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อทวดรุ่นนี้ก็เป็นพระพิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อทวดเนี่ยก็เชื่อกันว่าเป็นพระนิรันตรายอยู่แล้วนะครับ ก็คือแขวนแล้ว ไม่ตายโหงนะครับ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เนื้อของรุ่นนี้เนี่ยเขานวะเขาผสมมาเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ สวยนะครับ จมูกสวย ปากสวย ตาสวยนะครับ แล้วก็หน้าผาก ใบหูนะครับ หน้าผาก ใบหูเรียบร้อยนะครับ มีผิวไฟขึ้นไลๆนะครับไม่ผ่านการใช้งานก็ อายุพระก็40กว่าปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเก่าพอสมควรนะครับ ปีพ.ศ. 2525 ปีนี้ก็โอ้โหเข้าไปปี60ฝ่า69จะ70อยู่แล้วนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ เป็นบัวฟั่มบัวหงายหัวเข่านะครับ นิ้วเท้ามีผิวไฟอยู่เลยนะครับพระไม่ผ่านการใช้งาน ผิวไฟขึ้นเลยนะครับ ที่สังคติ จีวร เส้นคอไหปลาร้านะครับ เนี่ยผ้าผิวสวยๆเดิมๆที่ด้านหลังนะครับใบโพก่อนเลยเจาะที่ใบโพนะครับ พระไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่เป็นรอยสลาก จากพิมพ์ขี้ผึ้งนะครับเล็กน้อยนะครับ สังคติคมคมริ้วจีวรลึกๆนะครับ พระรุ่นนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะปานีตนะครับในการสร้างนะครับ ปานีตนะครับ วัดช้างให้ รศ200แขน คอผิวไฟฟบลุกเลยนะครับ องค์นี้ก็ถ่ายรูปสตูแล้วนะครับ ดูรูปชัดๆขอได้นะครับ2012นะครับ ใบโพ นี่นะครับ โค้ด แล้วก็โค้ดช้างนะครับ ก็มีรอยตะไบแต่งเล็กน้อยนะครับวนๆรอบๆแล้วก็อุดกิ่งเรียบร้อยดีนะครับ ตรงโค้ดใบโพนี้โอ้โหส้มเป็ดเลยนะครับ ก็นะครับเป็นพระที่สวยแล้วก็สภาพดีแล้วก็รุ่นนี้เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ น่าแขวนน่าใช้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผม เปิดราคานะครับไว้ที่ 20,000 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ0988นะครับ541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับส่วน เบอร์โทรอะไรไลน์อะไรในการติดต่อเนี่ยผมก็จะลงไว้ตรง คำอธิบายคลิปนะครับก็เข้าไปติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะครับ หรือว่าโทร 098-8541366 เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้นะครับ แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ